คำว่า 传言 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 传 ที่แปลว่าส่ง บวกกับคำว่า 言 ที่แปลว่าคำ คำพูด คำกล่าว 传言 คำพูดที่ถูกส่ง คำนี้มีความหมายแปลว่า ข่าวลือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น 那些传言是真的吗？ ข่าวลือเหล่านั้นเป็นจริงหรือเปล่า คำว่า 那些 แปลว่าเหล่านั้น พวกนั้น 是 แปลว่าเป็น 真的 จริง 吗 แปลว่า หรือไม่ หรือเปล่า 这只是传言 นี่เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น คำว่า 只 แปลว่าแค่ เพียงแค่ เท่านั้น 不可轻信传言 ไม่ควรเชื่อข่าวลือง่ายๆ คำว่า 不可 แปลว่า ไม่ควร ต้องไม่ 轻信 แปลว่า เชื่อง่ายๆ มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ HSK ระบบใหม่ 1 และ 2 ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ HSK และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน HSK 1 179 บาท HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ @haode ได้เลยค่ะ